จังหวัดสมุทรสงครามมีการประกาศปิดสถานที่เสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ หลังจากล่าสุดเนี่ยพบตัวเลขผู้ติดเชื้อสะสมรายวันรอบใหม่อยู่ที่ แปด รายค่ะ มีหนังสือด่วนที่สุดมาจากผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม นายชรัส บุญณสะ ในฐานะผู้ที่กำกับการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินจังหวัดสมุทรสงครามสำหรับการออกหนังสือด่วนที่สุดสั่งปิดสถานที่เสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรคติดต่ออันตรายเป็นเวลา สิบสี่ วัน นับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลังจากเมื่อวานนี้จังหวัดสมุทรสงครามได้รับการยืนยันยอดสะสมผู้ป่วยโควิดรอบใหม่อยู่ที่ แปด รายสำหรับสถานที่ที่ถูกสั่งปิดให้บริการก็จะมียกตัวอย่างเช่น โรงภาพยนตร์ ร้านเกม ร้านคาราโอเกะ โต๊ะสนุกเกอร์ สถานศึกษา ฟิตเนส สนามกีฬา สระว่ายน้ำ ร้านนวดและสปา คลินิกเสริมความงามเป็นต้น ขณะที่ร้านเสริมสวย หรือร้านทำผมชายหญิงยังเปิดให้บริการได้ตามปกตินะคะ ส่วนห้างสรรพสินค้าอนุญาตให้เปิดเฉพาะซูเปอร์มาร์เก็ต แผนกขายอาหารขายยา สินค้าเบ็ดเตล็ดที่จำเป็นต่อการดำรงชีพ รวมไปถึงบริการธนาคารและการติดต่อสื่อสารค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีสถานที่ที่อนุญาตให้เปิดแบบมีเงื่อนไข เช่น ตลาดนัดจะอนุญาตให้เปิดเพื่อขายอาหารเท่านั้น ร้านอาหารจะเปิดให้บริการเฉพาะซื้อกลับบ้าน ยกเว้นในโรงพยาบาลและโรงแรม แต่ว่ายังไงก็ตามสถานที่ที่มีการจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ยังคงเปิดให้บริการได้ตามปกติ แต่ว่าจะอนุญาตให้จำหน่ายเฉพาะสินค้าอื่นเท่านั้นนะคะส่วนทางด้านของอธิบดีกรมราชทัณฑ์นายอายุธสินทบพันธ์ค่ะ ก็เปิดเผยข้อมูลออกมาว่ากรมราชทัณฑ์ได้ทำการสั่งล็อกดาวน์เรือนจำทัณฑสถาน และสถานกักกัน สิบสาม แห่งในพื้นที่เขต เจ็ด พื้นที่ใกล้เคียงและพื้นที่เสี่ยงแล้วค่ะ จะประกอบไปด้วยเรือนจำกลางนคร นครปฐม เรือนจำกลางเขาบิน เรือนจำกลางราชบุรี เรือนจำกลางสมุทรสงคราม เรือนจำกลางจังหวัดสุพรรณบุรีเรือนจำกลางเพชรบุรี เรือนจำจังหวัดกาญจนบุรี เรือนจำจังหวัดสมุทรสาคร เรือนจำอำเภอทองผาภูมิ เรือนจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สถานกักกันนครปฐม เรือนจำพิเศษธนบุรี และทัณฑสถานหญิงธนบุรีค่ะ โดยย้อนกลับไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมากรมราชทัณฑ์มีการเชิญคณะเทคนิคการแพทย์มหาวิทยาลัยมหิดล มาดำเนินการตรวจผู้ต้องขังแรกรับทั้งหมด รวมทั้งผู้ต้องขังกลุ่มเสี่ยง และเจ้าหน้าที่เรือนจำจังหวัดสมุทรสาคร โดยตอนนี้กำลังรอผลการตรวจอยู่ ส่วนในพื้นที่อื่นๆก็มีการประสานกับโรงพยาบาลในพื้นที่เพื่อการตรวจคัดกรองเพิ่มเติมต่อไปสำหรับในเรือนจำและทัณฑสถานอื่นๆในเขตจังหวัดที่พบผู้ติดเชื้อโควิด สิบ เก้า ก็ให้อยู่ในดุลพินิจของผู้อำนวยการและผู้บัญชาการเรือนจำและทัณฑสถานที่จะดำเนินการล็อกดาวน์ได้ทันทีค่ะ พร้อมกันนี้ก็ให้ปฏิบัติ หก มาตรการ คือการแยกกักกันโรคผู้ต้องขังรับใหม่ และรับย้ายอย่างน้อย สิบสี่ วัน และต้องปฏิบัติตามกระบวนการแยกกักกันโรคที่ถูกต้องอย่างเข้มงวดด้วย นอกจากนี้ก็งดการเยี่ยมญาติช่องทางปกติ โดยให้มีการเยี่ยมญาติทางไลน์แทนค่ะ มาตรการคนในห้ามออกคนนอกห้ามเข้า ด้วยการงดนำผู้ต้องขังออกทำงานภายนอกเรือนจำ และงดการนำบุคคลภายนอกเข้าเรือนจำ จะยกเว้นในกรณีที่มีเหตุจำเป็น สร้างความเข้าใจให้ข้อมูลที่ถูกต้องกับผู้ต้องขังและญาติ ตลอดจนจัดให้มีกิจกรรมผ่อนคลายความเครียดในระหว่างการงดเยี่ยมญาติโดยให้กำชับเจ้าหน้าที่ผู้ต้องขังและญาติว่าต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันและควบคุมโรคอย่างเคร่งครัด เช่นการสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าตลอดเวลา และการเว้นระยะห่างทางสังคม สุดท้ายค่ะ ให้งดการจัดกิจกรรมที่ต้องนำผู้ต้องขังมารวมกันมากๆ และจัดหาหน้ากากอนามัยรวมถึงหน้ากากผ้าให้ผู้ต้องขังทุกคนอย่างน้อยคนละสองชิ้น ซึ่งท่านอธิบดีกรมราชทัณฑ์ย้ำเลยนะคะว่าเรือนจำและทัณฑสถานในพื้นที่อื่นๆที่ยังไม่มีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ให้ทางเรือนจำและทัณฑสถานแต่ละแห่งไปติดตามประเมินสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิดภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะ